สวัสดีจ้า พบพ้อกันอีกแล้วกับโลยช่อง LuiNee Channel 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 ว่าไม่ยังดอกจ้าเมื่อนี้มากินให้พวกไอ เอฟ ซี LuiNee Channel กินเพราะว่า LuiNee ก็แบบเพิ่นบ่ค่อยสำบายปานใดเพิ่นกินยา แต่ก็อยู่ข้างหลังอะจ้ะมือกล้องอยู่แต่แถวนี้เพิ่นก็เบิ่งกล้องให้ข่อยบ่มีหยังได้จ้าข่อยบ่โซหยังดอกมื้อนี้ข่อยมาตำบักม่วง ใส่ปลาแซลมอนบ่มีสูตรเด้อจ้าเด้อบ่มีสูตรเพราะว่าข่อยตำข่อยคิดเองเฮ็ดเองตำเอง เพราะว่าข่อยอยากกินข่อยก็เลยมาโชว์พวกเจ้าซื้อถ้าพวกเจ้าอยากกินน้ำแล้วก็จะมีตำตำไซมอน บักม่วงจ้า บักม่วง บักม่วง บักม่วงเฮิมบักม่วงเฮิงเฮิมของละแล้วก็มีกุ้งถาดหนึ่งถาดบักไงหนึ่งข่อยกินเจ้าข่อยข่อยกินผู้เดียวเด้เนี่ยโอ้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 ยกุ้งแล่นกุ้งแล่นกุ้งมันแล่นต่ำข่อยบัดนี้มาเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อยู่อยู่ไกลอยู่ไกลมากินน้ำข่อยเด้อ LuiNee Channel เพิ่นบ่สำบายข่อยก็กินอ้างเพิ่นแหน่จักหน่อยสินะ เอาอย่าเว้าเว้าหลายใหญ่ห่างกินคำแรกแหกมาได้อบัดนี้มื้อนี้ก็สิได้มาไทยว่าวันนี้แต่งตัวสวยบ่จ้าพี่น้องโอ้ยข่อยก็ โอ้ยอ้วนอ้วนแต่งตัวเนาะก็คือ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 แหล่ๆนะแต่อย่าอย่าซื้อทักข่อยเด้อค่ะข่อยบ่เต็มบาดนี้มื้อนี้ข่อยได้มากินให้พวกแก้วแต่งตัวสวยนิดนึงบ่ได้เฮ็ดงานเพราะว่าพายุเข้าฮ่องกงจ้ะเบอร์แปดก็เลยเลิกเลิกงานเร็วก็เลยมาหานางกินตำเจาะๆเจาะๆให้พวกแก้วกินโอ้คำแรกเด้อ อืม อืม แซ่บ ป๊าบ ผู้ใดไม่ใช่แซ่บแท้ ป๊าดยายหมูเจ้าจะขึ้นมาต่ำแซ่บแท้ยายหมู อืม แซ่บเลยจ้ะ ขอกระดาษเริ่ม อืมแซ่บแซ่บจ้ะ แล้วกันไม่ยังเราจับกุ้งเป็นสะอ่อนให้ โดยนี้ไปซื้อตรงตลาดข้างล่างเลยจ้ะให้เพิ่นไปซื้อมาบอกว่า พายุจะเข้าโตไปซื้อกุ้งมาถาเอื้อยเนี่ยได้เลยจากสองโลมาเลยไม่ให้พี่เพิ่นเบิ่งกินน้ำให้เพิ่นกลืนน้ำลายน้ำเอื้อยแน่ จากผู้ใดกลืนผู้ใดบ่จ้ะน้ำลายก็ได้ คอยกลืนเองว่าหยังแต่บ่พวกเจ้ากลืนดอกคอยกลืนคอยขึ้นอยาก อืม กุ้งสดๆ ทั้งดิบทั้งสดปะนี่พี่น้องเอ้ยข่อยกินแล้วข่อยก็สิว่าจ้อยก็เก่าติดาดห้อง ผักปะจ้ะเอามาก็ดีนะเนาะคนมากินผักมาถามหาผักเปีย ผักทั่วบักหยังกะมาจ้ามีผักอะไรเนาะ แซ่บ ไปเห็นแล้วมันก็จะอืม บ่เคยเห็นกินตำตำบักม่วงใส่ปลาแซลมอน ใส่หอมมันหอมแขกหลายๆจ้ะ หอมกลิ่นดังห้วยห้วยนี่มันยังหอมหอมแขกด้วยจ้ะนี่หอมแขก สีม่วงๆเนี่ยเป็นหอมแขก เนี่ย เนี่ย หอมแขกเนี่ยเทนบางไงเห็นไหม
คลิปนี้ถ่ายบ่จบพี่น้อง มันดีดก่อน memory เต็ม แต่ว่าแม่ใหญ่หมูเลาบ่ได้เบิ่งจ้า
แซ่บอีหลีพี่น้อง
ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อจ้าเด้
แซ่บคักแซ่บเนี่ย
อ
กินผู้เดียวก็แซ่บเถอะไป
คลิปนี้ก็ประมาณสามสี่นาทีจ้าคลิปนี้ก็
ที่แรกเขาก็ว่าเจ้าเนาะชวน LuiNee Channel มากินน้ำอยู่แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นบ่สำบาย
ผู้กินก็บ่เบิ่ง <laughs> กินอย่างเดียวเว้าอย่างเดียว memory เต็มพี่น้อง คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ล่ะจ้า สวัสดีจ้า